คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ทำการตัดต้นพุทราจัมโบ้ซึ่งผมจะทำการตัดปีละ1รอบ เพื่อไม่ให้พุทราจัมโบ้เนี่ยสูงเกินไปและจะง่ายต่อการดูแลผลพุทราด้วย หลังจากที่ตัดแล้วผมก็ทำการรดน้ำซึ่งผมจะเข้ามาในสวนเนี่ยสัปดาห์ละครั้งก็เลยจำเป็นต้องรดน้ำนานหน่อย หลังจากที่เรารดน้ำไปประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะเริ่มแตกกิ่งใหม่ขึ้นมา และผมต้องรอเวลาให้กิ่งเนี่ยสูงประมาณ 30-40 เซน หลังจากนั้นก็ต้องเริ่มบำรุงลำต้นด้วยปุ๋ยเคมีซึ่งผมจะใช้สูตร 2577 สูตรนี้จะเป็นสูตรตัวหน้าสูงซึ่งจะเน้นการเจริญเติบโตเร่งการแตกกิ่งแตกใบได้ดี ในช่วงนี้ผมจะใส่ปุ๋ยสูตรนี้เดือนละ1ครั้ง ครั้งนี้เป็นรอบแรกของการบำรุงลำต้นในรุ่นนี้เลย ก่อนหว่านทุกครั้งเนี่ยผมจะใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้เพื่อช่วยให้ปุ๋ยทำงานได้ดีขึ้นปุ๋ยไม่ระเหยเร็วจนเกินไปเพราะที่นี่อากาศร้อนมากในช่วงเวลากลางวัน นะซึ่งผมจะผสมปุ๋ยกับสารเพิ่มประสิทธิภาพทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมง ผมใส่ปุ๋ยจำนวนไม่มากเดี๋ยวเราไปหว่านปุ๋ยกันเลยนะครับ หว่านเสร็จแล้วผมก็เปิดน้ำตามได้ทันที เพราะช่วงนี้จะง่ายแล้วเพราะว่าผมมีหัวมินิสปริงเกอร์ช่วยในการรดน้ำต้นไม้ จะทำให้ปุ๋ยละลายได้ดีแล้วก็ต้นพุทราจัมโบ้ของผมสามารถกินปุ๋ยได้เลย เสร็จแล้วครับ พรุ่งนี้ผมจะทำการฉีดปุ๋ยทางใบด้วยซึ่งอาจจะต้องใช้สูตรใกล้เคียงกันและช่วงนี้ผมจะต้องเติมแคลเซียมโบรอนทางใบเข้าไปเพื่อทำให้การเจริญเติบโตได้ดีและช่วยในการติดดอกออกผลด้วยเป็นการเตรียมดอกไปในตัว หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ ว่าผมดูแลต้นพุทราจัมโบ้ในสวนยังไง และผมเจออุปสรรคหลักๆ ก็คือโรคแมลงศัตรูพืชในพุทราจัมโบ้เนี่ยผมจัดการยังไง เดี๋ยวค่อยพบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ